กฏแห่งกรรมเรื่องที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดอสูรกายในเมืองมนุษย์ มนุษย์เราเกิดมาในโลกนี้มีอิสระ ทั้งการสร้างกรรมดีและกรรมชั่ว อย่าคิดว่าเราต้องมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์เป็นประจำตลอดไป ไม่รู้แก่ไม่รู้เจ็บไม่รู้ตาย อย่าคิดว่ากรรมนั้นไม่มีจริง หรือไม่สามารถที่จะติดตามมาสนองเราเมื่อปลายมือ ดังจะได้นำตัวอย่างชีวิตที่เกิดขึ้นสมัยก่อนของหญิงผู้หนึ่งซึ่งต้องชดใช้หนี้กรรมนอนทนทุกข์ทรมาน หญิงผู้นี้ไม่มีอาหารตกถึงท้องเป็นเวลาประมาณหกเดือนแล้ว ไม่รู้ว่ามีชีวิตอยู่ได้อย่างไร เมื่อก่อนที่ผู้หญิงจะล้มหมอนนอนเสื่อ รูปร่างอ้วนเจ้าเนื้อ แต่อยู่ๆก็เป็นโรคอยากกินอะไรอยากกินจนใจจะขาด แต่ก็กินไม่ได้ของดีๆก็กลืนไม่เข้ากลืนไม่ลงคอมันตีบ น้ำก็หยดไม่ลง เมื่อหญิงผู้นี้ได้เริ่มป่วย ญาติพี่น้องก็รีบหาหมอที่มีชื่อมารักษา แต่หมอก็ไม่สามารถชี้แจงลงไปได้ว่าเป็นโรคอะไร เพราะไม่พบสาเหตุของโรคหมอตรวจดูทุกส่วนของร่างกายละเอียดถี่ถ้วนก็ปกติ ผิดแต่อยากกินอาหารแต่กินไม่ได้ เมื่อไม่มีอาหารตกถึงท้องแม้หมอพยายามรักษาก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้ ระหว่างที่ป่วยร่างกายก็ยุบลงรูปร่างที่เคยอ้วนใหญ่เจ้าเนื้อสมบูรณ์ ก็ค่อยๆผอมลงเพราะอาหารไม่ได้ตกถึงท้องเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกาย น้ำหนักตัวลดลงในระยะหกเดือนรูปร่างก็เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก มันทรมานชีวิตหญิงผู้นี้อย่างสาหัสบางคนก็บอกว่าเป็นโรคประสาท ผู้รู้เรื่องดีก็ว่าโรคบาปกรรมรักษายากถ้าปัจจุบันนี้หมอคงให้อาหารทางร่างกายคงจะต้องทรมานอีกนานท่านผู้ให้เรื่องนี้กับข้าพเจ้าคือท่านอาจารย์คุณหญิงระเบียบสุนทรลิขิต ท่านเป็นผู้รู้เรื่องนี้ดีนับแต่เริ่มต้นจนอวสานแม้จะเป็นเรื่องเก่าแต่ก็มีสิ่งที่น่าคิดท่านได้กรุณาเล่าว่า หญิงผู้นี้สมัยก่อนยากจนเป็นแม่ครัวอยู่กับหญิงอายุผู้มั่งคั่งและสูงศักดิ์ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ใจบุญมีความศรัทธาสร้างกุศล ได้ใส่บาตรพระสงฆ์ทุกเช้าจำนวนร้อยรูป และมอบเงินให้แม่ครัวจับจ่ายอาหารมาทำ กำชับว่าต้องอาหารชั้นดีมาใส่บาตรเช้าถูกแพงเท่าไรเท่ากันหวังจะให้พระได้ฉันอาหารดีๆทุกวัน คอยเปลี่ยนอย่าให้ซ้ำพระท่านจะเบื่อ ไม่สนใจเรื่องเงินทองค่าใช้จ่ายแม่ครัวก็ตกปากรับคำว่าจะจัดอาหารดี จะไม่ให้ซ้ำให้พระท่านเบื่อ ที่สุดนายจ้างก็ไว้เนื้อเชื่อใจแม่ครัวจะเบิกอาหารใส่บาตรวันละเท่าไรก็มอบให้ ไม่เคยทักท้วง แรกๆแม่ครัวก็จัดการเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็ยักยอกเบียดบังค่าอาหารใส่บาตรพระบ้างแต่ก็ไม่มากนัก ต่อมาเมื่อชินนานเข้าก็ได้ใจเท่าที่ยักยอกไว้ได้ยังน้อยไป ก็นึกว่าของอยู่ในห่อไม่มีใครรู้ เราจะทำอะไรก็ได้จิตใจอกุศลก็เพิ่มขึ้นเริ่มทำอาหารถูกๆแล้วก็เบิกเงินนายจ้างว่าทำอาหารดีๆราคาแพงๆมาใส่บาตร นายจ้างพาซื่อคิดว่าตัวเป็นคนใจซื่อใจบุญ คนอื่นก็คงจะเหมือนตนก็หลงไว้วางใจมอบเงินทองค่าอาหารให้ตามคำเรียกร้องและสิ่งอื่นๆเวลาผ่านไปเป็นปีๆหญิงผู้นี้ยักยอกเงินทองจนเกิดมั่งคั่งขึ้นมา มีที่ดินปลูกบ้าน ลูกหลานมีเพชรมีทองใส่ร่ำรวยเพราะส่วนมากก็เบียดบังค่าอาหารใส่บาตรทุกเช้าเป็นประจำสิ่งที่ใส่บาตรห่อเรียบร้อยเช้าๆทุกวัน ก็คือถั่วงอกผัดน้ำมันราคาถูกๆจะมีอยู่สามสี่ห่อก็ไว้แก้หน้าเผื่อนายจ้างสงสัย ทำเหลือไว้ให้นายจ้างดูให้รู้ว่าได้เห็นว่าเป็นอาหารชั้นดีราคาแพงเพื่อให้ถูกอกถูกใจ แม้คนในบ้านจะรู้ก็ไม่กล้าว่ากล่าวฟ้องนายแต่อย่างใด นี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้หญิงแม่ครัวมั่งคั่งขึ้น แต่บัดนี้กำลังได้รับทุกข์ทรมานไม่รู้เมื่อใดจะสิ้นสุดในโลกมนุษย์ และจะต้องไปรับใช้หนี้กรรมจากความโลภอีกภพหนึ่งจนกว่าจะสิ้นกรรม โรคบาปกรรมในปัจจุบันนี้ก็คืออยากกินแต่ก็กินไม่ได้บางครั้งอยากกินเหลือเกินจนท้องร้องไห้ แต่เหมือนเป็นโรคคอตัน ซึ่งแม้แต่น้ำก็หยดไม่ลงคิดว่าอาหารใส่บาตรเช้าๆที่พระมารับบาตรประจำวันก็มีแต่ถั่วงอกผัดน้ำมันและจากนั้นก็จะเป็นน้ำเปล่าผัดถั่วงอก ความจริงก็มีอยู่อย่างเดียวทุกวันเป็นประจำพระท่านจะชอบหรือไม่ชอบเมื่อเขาศรัทธาก็ต้องรับไว้ฉัน ทั้งยังผัดเอาไว้มากๆค้างคืนค้างวันจนถั่วงอกบูดเสียก็ยังนำไปใส่บาตร และไม่สนใจว่าพระจะฉันได้หรือไม่ พระที่ท่านบรรลุธรรมชั้นสูงแล้วท่านก็ไม่สนใจในอาหารเพราะท่านฉันไม่ได้ติดรสอาหาร ท่านฉันเพื่อให้สังขารอยู่ได้เท่านั้นหรือเรียกว่าท่านกินเพื่ออยู่แต่พระท่านก็ยังปรงไม่ได้ ที่ท่านยังมีความรู้สึกในรสอาหารเพราะท่านอยู่เพื่อฉันยังมีกิเลสท่านก็คงฉันอาหารบูดไม่ลงและฉันทุกวันเหมือนเหม็นเบื่อ นี่แหละกรรมที่ได้เบียดบังยักยอกเงินที่มีอำนาจจิตศรัทธาเพื่อสร้างกุศลทำของดีๆถวายพระ กลับได้ของเลวๆผิดเจตนาของผู้ศรัทธาตั้งใจจริงซึ่งนับว่าบาปหนัก ฉะนั้นไม่ต้องรอถึงชาติหน้าเพียงชาตินี้กรรมก็ตามสนองเห็นทันตาแล้ว อาจารย์หญิงท่านบอกว่ายังไม่ทันตายก็เป็นอสุรกายหรือเปรตในร่างมนุษย์ พระอรหันต์โปรดไม่ถึงแม้แต่อยากน้ำก็ดื่มไม่ได้เพราะกรรมชั่วที่ตัวได้สร้างไว้ตามสนอง เมื่อข้าพเจ้าได้รับเรื่องนี้จากท่านอาจารย์คุณหญิงที่เคารพนับถือมาแล้ว พิจารณาดูก็จะเห็นได้ว่า ชีวิตแต่ละบุคคลไม่ว่าชายหญิงเมื่อสร้างกรรมไว้แล้วหากมีผู้รู้เห็นใกล้ชิดตลอดมาในชีวิตประวัติแล้ว จะเห็นได้ว่ากรรมใดที่ผู้นั้นได้สร้างไว้ก็จะติดตามสนอง เมื่อใกล้จะจากโลกนี้ไปต้องทุกข์ทรมาน เมื่อรู้ตัวว่าผิดบางครั้งก็สายเกินไป บางครั้งก็ยังมีเวลากลับใจ หญิงผู้นี้กำลังรับกรรม และแม้จะมั่งมีเงินทองเพียงใดก็ไม่สามารถจะหาผู้ที่รักษาโรคบาปกรรมให้หายได้ เงินทองที่ได้มาโดยไม่สุจริต เบียดเบียนหรือเบียดบังทางทุจริตจิตโลภทำให้พระสงฆ์ได้รับความเดือดร้อนเป็นต้นเหตุแห่งกรรมตามสนอง เมื่อตัวจะตายแม้ว่าจะมีทรัพย์สินมากมายเพียงใดก็ขนเอาไปไม่ได้ซ้ำกลับเป็นโทษ หากมีนรกก็ต้องไปเสวยทุกข์อยู่ในขุมนรกเป็นเปรตอสุรกายต้องทนทุกข์ทรมานอย่างสาหัส อยากกินอะไรก็กินไม่ได้เพราะกรรมชั่วตามที่ตนได้สร้างไว้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ในเมืองมนุษย์ต้องชดใช้จนกว่าจะสิ้นสุดกรรม ฉะนั้นผู้มีปัญญามีสติจึงไม่คิดประมาทใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังไม่ให้ออกนอกขอบเขตของวงศีลธรรมถือศีลชอบอย่าอยู่นอกเขตของวงศีลธรรมจะทำให้จิตใจห่อหุ้มไปด้วยกิเลสตัณหา มัวเมามืดมน แสงสว่างของธรรมไม่สามารถส่องเข้าไปถึงชีวิตจิตใจ ก็มีแต่ความเศร้าหมองหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อกรรมตามสนองย่อมทำลายอนาคตตนเอง ทำลายชื่อเสียงของวงตระกูล และนี่เป็นตัวอย่างของหญิงผู้เป็นโรคบาปกรรม ที่มองไม่เห็นชัดเจนอย่างเงาบนกระจก ฉะนั้นหากท่านได้พิจารณา มิใช่อ่านแล้วผ่านไป คิดว่าไม่เป็นเรื่องไร้สาระ ก็คงจะได้ประโยชน์ทางใจบ้าง ระยะหกเดือน ก่อนจะตายอยากกินอาหาร อยากดื่มน้ำ แต่ตนเองได้กลายเป็นเปรตอสุรกายไปแล้ว อย่างโบราณบอกว่า ปากเท่ารูเข็ม พอจิตดับก็ดิ่งไปสู่นรก คงจะต้องทุกข์ทรมานชั่วกันกว่าจะสิ้นสุด